เบียร์เดอะวอยซ์คัมแบ็คแล้วค่ะ ตอบกับคอมเมนต์สุดมันหลังเจ้าตัวโพสต์โปรโมทละครรับบทเป็นนางร้าย เผยชีวิตจริงไม่เหมือนในละครค่ะ
หลังจากที่เจอดราม่าข้ามปีจนสาวเบียร์เดอะวอยซ์ต้องปิดโซเชียลไปค่ะ ล่าสุดในวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นการคัมแบ็กของเจ้าตัวอีกหนึ่งครั้งค่ะ โดยเป็นการโพสต์โปรโมทละครที่เจ้าตัวเล่นในบทบาทนางร้าย พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะว่าเป็นนางร้ายค่ะ พร้อมตบ งานนี้ค่ะเจอชาวเน็ตที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าบทคล้ายกับชีวิตจริงเลยครับ งานนี้ค่ะด้านสาวเบียร์เดอะวอยซ์ก็รีบสวนกลับทันทีค่ะบอกว่าไม่เหมือนค่ะชีวิตจริงเขามาชอบเราเองนะ แต่ในเรื่องต้องทำทุกอย่างทำแกงทำสารพัดถ้ามีเวลาก็รอชมค่ะ งานนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลอีกรอบหนึ่งค่ะ กับประโยคสุดมันสไตล์สาวเบียร์เดอะวอยซ์คนแห่แคปข้อความตอบกลับแชร์สนั่นพร้อมคอมเมนต์ถล่มทลายนั่นเองค่ะ ล่าสุดสาวเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะได้มีการโพสต์ร่ายยาว กับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปแล้วแล้วก็ขอโทษไปแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะต้องจบลงโดยเปรียบเทียบกับกรณีของดาราเกาหลีที่ต้องฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะโดยสาวเบียร์ค่ะได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า เอางี้นะคะ คนเราน่ะทำพลาดกันได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราต้องจบดูอย่างเคสดาราเกาหลีที่ต้องฆ่าตัวตายเชื่อไหมว่าเสียดายชีวิตเขาเหลือเกินบางคนหน้าตาน่ารักร่าเริงสดใส แค่มีแฟนแล้วโนบาเพราะมันอึดอัดร่างกายแค่นี้ต้องรุมประณามเขาจนเขาฆ่าตัวตาย ถามจริงว่าสะใจกันมากหรอเบียร์เองเห็นแล้วถ้าได้อยู่ข้างๆเขาอยากจะบอกเขาว่าเบียร์รอดูรูปที่สดใสและมีความสุขจากพวกเขาทุกคนใบหน้านางฟ้าประทานสุดๆเสียดายเหลือเกินที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกให้เราได้เห็นความสดใสอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่เบียร์ทำพลาดไปแล้วเบียร์ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้ว และจะไม่แคร์ hater แน่นอนเพราะ nobody perfect ใครสมบูรณ์แบบบ้างหรอกล้าพอที่จะมาวิจารณ์คนอื่นสุดท้ายเบียร์ขอบคุณไม่ว่าผู้ใดที่เข้าใจโลก และถ้าใครชีวิตมันมีความทุกข์อยู่ ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้แก้ที่คนอื่นค่ะ หรือตามด่าคนอื่นค่ะ ต้องแก้ที่ตัวเองขอบคุณค่ะ
สำหรับเรื่องที่เคยทำผิดพลาดมาของสาวเบียร์เจ้าตัวก็เผยว่าได้มีการขอโทษขอโพยคนที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่ move on และอยู่กับความทุกข์เดิมๆเนี่ยก็คงทำอะไรไม่ได้นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าไงคงต้องมารออัปเดตกันต่อไปสำหรับเรื่องราวชีวิตของสาวเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะ